เจ้าโอ้แมน วันนี้ฉันจะเอาวิญญาณเจ้าไปให้ได้
ตอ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 ปิโด
แกแกมาได้ไงเนี่ย
เออเออ ลาลาลาโอ้โหวันนี้โอแมนลงมาสำรวจในคูน้ำด้วยละเอ้ย ดูสิว่าในเมืองมีอะไรแปลกๆมั่งไม่เห็นมีอะไรเลยจืบจืบโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ได้ยินเหมือนเสียงลิงอยู่ข้างบนเลยอ่ะเออ
วาย
เสียงอะไรกันนะ ลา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 
เฮ้ย เมื่อกี้เสียงพวกเจ้าลิงมันอยู่แถวๆนี้นี่นา อะไรกันเนี่ย อืม ไหนดูข้างบนสิ อืม ไม่เห็นมีอะไรประหลาดเลย เออเออเออเจ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย นั่น นั่นใครนอนอยู่นะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อัน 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 อันนี้มันเจ้า ครูบาดินี่ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย หรือว่าในเมืองจะมีเรื่องประหลาดกันนะ เฮ้ย ไม่ได้การละ ไม่ได้การละ ฉันต้องรีบไปแจ้งหน่วยงานของฉันละ ไม่งั้นจะเป็นเรื่องอันตรายมากในเมืองนี้ เออ เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกันนะที่เมืองนี้ เออ เดี๋ยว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 นะ ฉัน ฉัน ฉันต้องหันไปใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ ไม่นะเฮ้ย ปีศาจ เฮ้ย เออ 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 เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเหมือนมีมีเสียงอะไร อยู่ข้างบนเลย เฮ้ยหรือว่าจะมีเรื่องไม่ดีอีกแล้วนะไม่ได้การละโอแมนเอารีบไปดีกว่าไปเลยวู้ฮู้ เสียงมันมาจากทางขึ้นทางนี้อย่างนั้นเหรอ อืมขึ้นไปดีไหมนะ อาเจบอาเจบโอ้ตัวเตี้ยขึ้นไม่ได้อาเจบ เดี๋ยวฉันขึ้นไม่ได้โอ้ยขึ้นไม่ได้เฮ้ยอ๋อนี่ไงจึ๊บกระโดดสูงนี่ไงขึ้นได้แล้ววับ จึ๊บเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจะอีเอ๊ะเอ๊ะ มีอะไรอยู่ข้างบนไหมนะ จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหที่หัวลงก่อนลง จึ๊บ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 โอ้ยเฮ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 ้ยปิดฝาท่อกันจึ๊บโอ้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรแวบแวบอะไรนั่นนั่นเออเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Tortorpedo เฮ้ยตอตอตอ
Oh my god!
Tortorpedo
แกแกมาได้ไงเนี่ย
เออเออ ไม่ต้องถามแล้วว่าฉันมาได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวฉันจะช่วยนายไปหาด็อกเตอร์ก่อนแล้วกันนะเออเออคุณตำรวจเอ้ย
โอ้แมน ระระวังข้างหลัง
ข้างหลังครับคุณตำรวจ จึ๊บ เออ อะไรมันก็เป็นแค่เงานี่นะอืมคุณตำรวจก็พูดอะไรแปลกๆนะเฮ้ยไม่เข้าใจเลยเฮ้ยฉันจะว่าจะฉันจะต้องช่วยเจ้า Tortorpedo ก่อนซะแล้วล่ะ
โอ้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 แมน ระระระวัง
อะไรระวังอะไรกันนะ อุ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวมารับนะไปก่อนแล้วว้าว เออเอา เอา ไม่ไม่มีอะไรแล้วเหรอ เฮ้ยเราต้องไปแจ้งความแล้วล่ะเอ้ยไปดีกว่าเอ้ยตะกุตำรวจ เหนื่อย เหนื่อยเออมาจืบเฮ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจเออเมื่อกี้เนี่ยผมผมผมเห็นปีศาจด้วยครับ
เฮ้ยอะไรของแกเนี่ยฮะโอ้แมนเมืองนี้มันมันไม่มีปีศาจสักหน่อยแกมักจะเลอะเทอะเหลือไปเรื่อยเลยโอ้ นี่ ถ้าเกิดว่างมากก็กลับบ้านไปซะโอแมนตอนนี้ตำรวจมีงานเยอะแยะเลยอ่ะนายจะมาเล่นในเมืองอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้เลยไม่ได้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 ไม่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 
เดี๋ยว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 คุณตำรวจเดี๋ยว เดี๋ยว
นี่นายหัวเราะเลยฉันนี่นี่เดี๋ยวฉันเอาปืนขู่เลยนี่นะนี่นี่
เออเออคุณตำรวจครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมมาแจ้งความจริงๆนะครับในในในเมืองนี้มันมีปีศาจจริงๆ
กลับไปเลยกลับไปที่บ้านนายเลยออกไปที่นี่ไม่ใช่ที่เล่นของเด็กๆนะไป
อ๋อได้ครับคุณตำรวจเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
ฉันบอกให้ไปไง
อุ้ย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 ได้เลยคุณตำรวจยิงโดนผมนี่แหละ ฉันมาแจ้งความไปดีกว่าโอ้เลือดฉันเต็มเลยไปแล้วเอ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดมากๆเอ้ยกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยจ่าสตีฟเขาไปไหนของเขานะเอ้ยเออ อืม อืมเฮ้ยจ่าสตีฟนายมานอนในตรงนี้เนี่ยฮะสตีฟตื่นสิ เฮ้ยเจ็บใจยิ่งนักเฮ้ย Tortorpedo ก็ไม่ลุกสักทีเนี่ยว้ายไม่ไหวไม่ไหว Tortorpedo กลับบ้านเราดีกว่าไปเลยกลับบ้านแล้ว Tortorpedo ไปเดี๋ยวฉันพากลับเองก็ได้เอ้ย เฮ้ยกลับบ้านดีกว่า let's go
โอ้โธ่ แล้วไม่เอาฉันไปด้วย
เฮ้ยโอ้ตำรวจไม่เชื่อใจฉันเลยโอ้ยมีใครอยู่บ้านบ้างเนี่ยเบนดี้เปิดประตูหน่อยเบนดี้เบนดี้ เบนดี้ เบนดี้เปิดประตู เออ เบนดี้นายอยู่บ้านคนเดียวเหรอ ฮะ เออเบนดี้เอา Tortorpedo เข้าไปไว้ในบ้านหน่อยดิ Tortorpedo โดนปีศาจกำจัดน่ะเร็วๆเลยเฮ้ยเร็วๆเอาเอา Tortorpedo เข้าไปเออนั่นแหละฉันไปก่อนนะเบนดี้โอเคไหม ฮะ โอเคบ๊ายบายเบนดี้จะปิดประตูให้จึ๊บเอ้ย เฮ้ยไม่ได้การละเมืองนี้มันมีอะไรประหลาดประหลาดเยอะแยะไปหมดเลยแล้วมันก็มีทุกวันเลย เฮ้ย ก่อนอื่นเลยเข้าบ้านก่อนดีกว่าเอ้ย เอ้ยปวดอื้อเอ้ยห้องน้ำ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  อ่าสุดยอด very good รู้แล้วรู้แล้วอาจืบเออเบนดี้เหรอ ว่าไง ฮะเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเร็วๆนายจำตอนที่ Tortorpedo ที่ฉันเอาไปส่งได้ไหม อืมนั่นแหละ อืมคือว่า Tortorpedo อ่ะเจอปีศาจกินตับไปนะเบนดี้ <laughs> กลัวเหรอเบนดี้ฮะกลัวหรือเปล่าเออขอโทษขอโทษแต่ว่าเบนดี้ออกมาตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเบนดี้ต้องระวังตัวเลยนะเพราะว่ามันมีปีศาจที่น่ากลัวมากเลยนะเบนดี้ เบนดี้ต้องรีบกลับบ้านแต่ว่าก่อนอื่นเลยอ่ะเบนดี้พาฉันไปเซเว่นหน่อย <laughs> ไม่ฉันไม่อยากไปเซเว่นคนเดียวอ่ะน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 ะ โอ้โหไปเซเว่นหน่อยนะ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 โอ้โหไปไปเซเว่นโอ้โหแล้วเบนดี้จะกลับไปนอนบ้านไหมเนี่ยวันเนี้ยหรือว่าเบนดี้จะนอนนี่ถ้าเบนดี้จะนอนนี่เบนดี้กระโดดสองที โอ้โหไม่ไม่รอช้าเลยนะแกแกจะนอนนี่ได้ไงอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงขอถามน้องๆแป๊บนึงนะ จื้อปึ๊บอ่าน้องๆน้องๆคนไหนอยากให้เบนดี้นอนนี่มั่งอ่ะช่วยคอมเมนต์บอกพี่ OHMAN หน่อยแล้วก็คลิปนี้พี่ OHMAN ขอสัก สองพันไลค์โอเคไหมเบนดี้พอไหมพอเนาะไม่พอโอ้โหนั้นขอสักหนึ่งล้านไลค์ อย่าลืมกด subscribe ให้พี่ OHMAN กับเบนดี้ด้วยนะโอเคไหมเบนดี้เอ้ย มิมิแหมเบนดี้นะเบนดี้โอ้ย นี่มีใครอยู่ในบ้านมั่งออกมาเดี๋ยวนี้เลย OHMAN ใครอะครับนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนายไปทำอะไรไว้ที่โรงพัก เออผมผมผมเปล่านะครับ ผมผม เฮ้ยคือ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 เอาเอาเอาคุณคุณตำรวจครับเออรู้ไหมครับว่า หมวดสตีฟเป็นอะไรถึงล้มเพราะว่าเอาปืนจ่อผมอย่างนี้ไงเฮ้ย เฮ้ยอันนี้มันแค่ปืนยาสลบนะคุณตำรวจไม่ต้องมาสำออยหรอก <laughs> เฮ้ยเอาโอ้แมน เฮ้ยเฮ้ยฉันจะนอนนะเฮ้ยไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยคุณตำรวจเนี่ยเข้าบ้านก่อนดีกว่า อืมเอ๊ะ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 เมื่อเมื่อกี้ เหมือน มีใครเดินผ่านแถวนี้เลย เฮ้ย เฮ้ยใครนะ จึ๊บ จึ๊บเฮ้ย มองซ้ายมองขวาอะก้มต่ำอะก้มต่ำ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเมื่อกี้มีใครเดินผ่านนะ อะจึ๊บโอ้ยเข้าบ้านก่อนดีกว่ากึบกึบเออเออติดต้นไม้แล้วเมื่อกี้ฉันออกมายังไงนะเฮ้ยผีหลอกไปดีกว่าแวว เออติดประตูเอ้ยจะจะผีหลอกเอ้ยเข้าบ้านดีกว่า
เจ้าโอ้แมน วันนี้ฉันจะเอาวิญญาณเจ้าไปให้ได้
ฉันเห็นน่ะผู้หญิงเดินไปลางๆจริงๆนะโอ้ยมันสยดสยองมากๆเลยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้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 ยมีมีมีเสียงคน หัวเราะด้วยเหรอ
Oh my God!
เฮ้ย เฮ้ย
เสียงผู้หญิงหัวเราะ
แง้มประตูไปดูดีกว่าจืบ โอ้ยใครอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะเออเมื่อกี้เห็นเงาเอ้ยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยจืบจืบจืบ ไม่ ไม่มีอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เข้าบ้านดีกว่า นะโอ้แมนว้ายอุ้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 ยเบนดี้ เบนดี้ไม่นอนอีกอะเนี่ยฮะ มีมีเฮ้ยเบนดี้แกนี่นะนี่เดี๋ยวฉันก็จะยิงให้เลยนี่เอาไงฮะฮะเอาไงฮะเอาไงกลัวสิอ่ะกลัวนิ่งโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยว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 เบนดี้เบนดี้เออ เออ เฮ้ย เจ้าเบนดี้บ้า เอ้ยยังไม่โอ้โหเดินหนีฉันอีกโอ้โหปะโถ เออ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 เจ้าหมี เออเออ อ้าวอ้าวโอ้โอ้หัวเราะฉันอีกเอออะไรกันเนี่ย มีมี เฮ้ยผีผู้หญิงคนนั้นไปไหนแล้วนะเฮ้ยน่ากลัวซะไม่มีเลยเอออุ้ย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 ใช่ไหมนั่น จะคิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆนี่เธอใครอะ อุ้ย เฮ้ยเขาไปไหนอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยหยุดก่อนรอฉันก่อนเอ้ยเอ้ย อุ้ยอุ้ยเดินไม่รอเลย จืบจืบเอ้ยใครกันน่ะเอ้ย เขาไม่ใช่ผีแน่ๆเลยอ่ะเฮ้ยพี่สาวหยุดก่อนเอ้ยโอ้โหเดินไวมากเลยเฮ้ยเฮ้ยพี่สาวหยุดก่อน อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้าหายไปแล้วเฮ้ยน่ากลัวมากเลยเฮ้ยแต่ว่า ฉันมี lightsaber นี่นะเฮ้ยจุ๊บนี่เดินไปดูดีกว่า จืบจืบจืบเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยยิ่งเข้ามายิ่งเปลี่ยวเอ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวที่นี่มันที่ไหนเนี่ย เฮ้ยข้างหน้ามันก็เป็น โอ้โห หลุมฝังศพนี่นะเฮ้ยแต่ฉันคือโอแมนนี่นะเฮ้ยแค่ผู้หญิงคนเดียวฉันต้องไปช่วยเขาแล้วเผื่อเขาเกิดอันตรายจืบจืบจืบ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยพี่สาวครับเออออกออกออกมาเถอะพี่แถวนี้มันน่ากลัวมากเลยนะครับ โอ้ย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  พี่กลับบ้านเถอะอุ้ย โอ้ตาแดงเฮ้ย พี่สาว อย่ามาอยู่แถวนี้เลยครับมันแถวในเมืองนี้มันมีปีศาจเทเวอร์เฮนเดอร์สันด้วยนะครับพี่เฮ้ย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 
นี่แกโอแมนใช่ไหม วันนี้ล่ะเป็นวันตายของแก เพราะว่าเมื่อตอนกลางวันฉันกำจัดเจ้า Tortorpedo ไปแล้วยังไง ล่ะ
Oh my god!
เออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 แกแกอย่าอย่าอย่าเข้ามานะ
แกจะหนีไปไหนอย่างนั้นเหรอ
เออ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 แกแกมีอะไรมาสู้กับฉันล่ะ
ฉันมีไม้กระทายังไงล่ะจริงๆอะฉันเป็นแม่มดนะ <laughs> อ่า ไม่ต้องหนีหนุ่มน้อย
เออเดี๋ยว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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานี่นี่นะนี่นะเฮ้ยเฮ้ยนี่นะเฮ้ยอุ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 ้ยพลังมันแรงมากเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาสิแกกลัวอะไรฮะเฮ้ยแกออกมาเลยเฮ้ยเมื่อกี้พลังมันผลักฉันกระเด็นเลยไหนขออีกรอบโอ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> แกไม่รอดแน่วันนี้โอแมน
ได้เลยเฮ้ยเออเออ
<laughs> ฉันบอกแกแล้วยังไงล่ะโอแมน <laughs> ไม่มีใครมาช่วยแกได้ทั้งนั้นแหละโอแมน <laughs>
จืบปึ๊บ นี่ทำอะไรของแกนะแม่มดหมัดเอาจริง ศูนย์จุดศูนย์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 สองเปอร์เซ็นต์ นี่แน่ ขอตัวไปก่อนนะอะจุอะจุ อะจุยอะจุย
พี่บินไม่ได้อีกแล้วใช่ไหม เออเออเออ
เออเขินไปหมดเลยอ่ะเอ้ยไปดีกว่าเอ้ยไซตามะไปแล้ววู้ วู้
อะไรอีกเนี่ย